ปรากฏว่าตอนนี้คนเนี่ยมาคอมเมนต์แกเต็มเลยนะ
ค่ะ
รวมถึงคุณต๊ะนารากรนะครับ คุณต๊ะหลังจากที่ดูคลิปแล้วเนี่ยนะครับก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับคลิปวิดีโอและการชี้แจงของฌอน โดยระบุว่าเพิ่งดูคลิปที่ฌอนชี้แจงตะกี้เนี่ย ถูกผิดไม่ขอตัดสิน ให้สังคมพิจารณาจากเนื้อหาที่ฌอนพูดกันแล้วกัน แต่ขอพูดในฐานะคนที่อยู่กับงานสื่อ คนที่ผลิตสื่อมามากกว่า 20 ปี 1. คลิปความยาวแค่ 10 นาที แต่ตัดซอยตัดกระโดดเป็นช่วงๆถี่มาก ถี่เกินไปเหมือนพูดหลายครั้งหลายเทค แล้วตัดเอาเฉพาะคำมาเรียงต่อกัน เรื่อง jump cut นี่คนพูดกันเยอะนะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าครั้งหน้าแกจะปรับปรุงหรือเปล่านะ ดูแค่ 20 วิธีแรก ตัด jump cut แบบจับได้มากกว่า 10 ช็อต คือ เขาพยายามนับว่าตัดไปกี่ช็อต jump cut เนี่ย พบว่าคลิปของฌอนเนี่ย ดูผ่านไป 10.15 คือ 10 นาที 15 วิ มี jump cut ไปแล้วเนี่ย198 ครั้ง
โอ้โหเยอะมากเลยค่ะ
โอ้โห งานแบบนี้ภาษา production เรียกว่าหยาบมากหรืองานหยาบ หรือพรีเซนเตอร์พูดไม่เข้าปาก คำพูดไม่ได้ออกจากใจ พูดหลาย take พูดยังไงก็ไม่ดี จนต้องใช้การตัดต่อมาช่วย บางคนเนี่ยอาจบอกว่าปกติคลิปของฌอนก็ตัดต่อแบบนี้ ไม่ใช่หรอกแต่ครั้งนี้มันผิดปกติมัน jump cut เยอะเกินไปมันตัดแบบซอยถี่เกินไปเหมือนเอาคำมาเรียงๆต่อๆกัน ใครที่อยู่กับงาน editor เป็นประจำเขามองออกนะ งานคุณเนี่ยถือว่าไม่เนียนไปทำมาใหม่ ไม่ใช่ jump cut แค่นั้นนะ lighting ยังโดดด้วย ขอจับ editor งานนี้ต้องมาถูกตีก้นแหละ เพราะว่างานคุณเนี่ยมันไม่ผ่านจริงๆครับ
นี่นะคะนี่ก็เป็นความคิดเห็นจากโลกออนไลน์หลังจากที่ฌอนเขาโพสต์คลิปแถลงออกมาเมื่อวานนี้นะคะ